เรามาเช็คว่าเลนส์ progressive ตัวนี้เป็นขัดสองด้านหรือเปล่านะ โดยตัวนี้จะเป็น Persona Double Balance อ่ะ มีเลนส์ มีตัวนี้ เช็คโค้งข้างบนครับ ได้เท่าไหร่ 3.2 3.25 ตรงนี้ได้
อืม
5 มีการเปลี่ยนโค้งถูกไหม จาก 3.25 ไปเป็น 5 แสดงว่าโค้งอยู่ด้านหน้าแล้ว เป็นด้านหน้าแล้วอ่ะ ทีนี้ด้านหลังต่อ อันนี้ได้
300
ประมาณ 3 อ่ะ
สามเหมือนกัน
ประมาณ 3 นิดๆอ่ะ ก็หักกับเมื่อกี้เนี้ย ข้างบนก็เท่ากับสายตา00นั่นแหละ พอมาตรงนี้เหลือเท่าไหร่ 2
อืม
อ่ะฮะ
สองนิดนิด
นี่ก็คือมีการเปลี่ยนโค้งทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ก็บอกติ๊กต่างได้ไงว่านี่คือขัดสองด้านจริงๆแล้วนะ มันก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ หรือไอที่เป็น digital clock ก็ได้ แต่จริงๆอะผมรู้สึกว่า digital clock อะ มันเสียเวลาตั้งวุ่นวายครับ ผมไม่ชอบตั้ง ผมชอบแบบ manual มากกว่าและสนุกกว่า ทีนี้มาที่เรื่องสายตาเนี่ย เอาง่ายๆ ผมส่องเนี่ย แปะดู อันนี้ได้ 3.25 โดยประมาณ อันนี้ก็ได้ 3.25 3.25 เจอกับ 3.25 ก็เท่ากับมันเป็นศูนย์ มองไกลก็จะเท่ากับ 00 ทีนี้ดูด้านหลัง ที่ค่าสายตาอ่านหนังสือ อันนี้ได้ 2 อันนี้ได้ 475 2 กับ 475 ลบกันก็จะได้ 275 เพราะฉะนั้น S ก็คือ 275 ค่าสายตาก็จะเป็น 00 at 275 เห็นไหม จบ